เราจะให้น้องช้างนะครับพรมน้ำมนต์ให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ รดน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านพังขมือของเรานะครับ โอ้ เอาสามครั้งสามครั้งสามครั้ง สวัสดีครับ อ่า วันนี้ก็มี ช้างพลายรูปงามนะครับ มาเยี่ยมบ้านพังคำหมื่นนะครับ อันนี้ก็ชื่ออะไรควัน
ชื่อ พายมงคลน้อยครับ
พายมงคลน้อยนะครับ ผมวันนี้ลอง ลองใส่ชุดบ่
ครับลอง
ลองใส่ชุดแล้วก็ได้มา เสริมดวง
ครับ
คือมา เป็นสิริมงคล
ครับเป็น
ครับมาเป็นสิริมงคลมาเหยียบที่เหยียบทางให้กับบ้านพังคำหมื่นนะครับ ก็ ดีใจมากๆเลยนะครับ ผมเพราะว่าให้น้องให้ช้างมาเหยียบ ที่เหยียบทางเป็นคำให้คำให้คูณให้นะครับ
ให้ความหวังไว้แล้วก็ท่านบอก
น้องช้างก็ใส่ชุดรอเลยนะครับ
ท่านมีประสบการณ์นะครับมีประสบการณ์มามาก
เดี๋ยวเราจะให้น้องช้างพรมน้ำมนต์ให้หน่อยเนาะคุณทิว พรมน้ำมนต์ให้หน่อยได้ไหมพรมได้ไหม
ได้ครับ
อ่าลองหน่อยครับ
รอวัน อยู่กลางเดือนพฤศจิกายนนะครับเดี๋ยว
เราจะให้น้องช้างนะครับพรมน้ำมนต์ให้นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ปอบเป็นไหมนี่
เป่าเป็นอยู่ครับ
อ่า ให้ พายมงคลน้อยนะครับ ผมรดน้ำมนต์บ้านให้นะครับ รดน้ำมนต์เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่บ้านพังขมือของเรานะครับ โอ้ เอาสามครั้งสามครั้งสามครั้ง สูงเอ้ยเออจะ ถากเปล่า อ่าเคาะเคาะหน่อยเคาะเสาหน่อย นี่เสานี้ก็ได้นี่เสานี้ก็ได้นี่ โบสูงเคาะ เอ๊
ขออีกขออีก จับจับจับ
จับเลยจับโว้ทุ
เออ
ก็มีนี้มี พายมงคลนะครับ ผมมาเป็นสิริมงคลให้กับ บ้านพังขมือนะครับ ผมเพราะว่าชื่อก็ มงคลนะครับ มงคลน้อยนะครับ ชื่อก็มงคลน้อยนะครับ
อะไรบอก
Action หน่อยเร็ว สูงยกขา อี สวยมากๆครับรูปหล่อมากครับผมวันนี้ได้มาเสริมดวงเสริมบารมีเสริมเหยียบที่เหยียบทางเป่าน้ำมนต์รดน้ำมนต์บ้านให้บ้านคำหมื่นของเรานะครับ
เพราะว่าขางซ้ายคือขึ้นแล้ว
นะครับ เป็นไงคนทิว
ว่ายังไงครับผม
มาไงครับลองลองชุดใหม่เป็นไงครับ
ครับ ก็ถือว่าดีครับผม
เตรียมตัวออกงานวันวันที่ยี่สิบสี่
ที่ยี่สิบสี่ครับ
อ่าครับผมก็ เอฟ ซี ท่านก็รอติดตามนะครับผมบัวตองก็จะไปนะครับ นี่ก็คือนะครับภาพรวมๆนะครับบ้านพังคำหมื่นของเราก็มาถึง ขั้นตอนที่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ
ดีนะครับที่เขาไม่กลัวผ้านะครับ
ตอนนี้ เออเขาไม่ตกใจผ้าเนาะ อันนี้บ้านของเราเสร็จแล้วครับผมอีกฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วเนาะอีกฝั่งอีกฝั่งทิศตะวันออกยังไม่เสร็จนะครับ นี่นะครับบ้านก็ มีสิริมงคลเป็นสิริมงคลมากๆเลยนะครับมีน้องช้างเข้ามาหลายเชือกเลยนะครับ วันที่เรายก วันที่เรายกก็จะเป็น พายน้ำแตงพายมงคล พังคำหมื่น พังบัวตองนะครับแล้วก็วันนี้ก็มีพายมงคลน้อยอีกนะครับ มา ร่วมรดน้ำมนต์นะครับ มาร่วมรดน้ำมนต์ตอนนี้ช่างก็กำลังจะเชื่อมเหล็กนะครับเชื่อมเหล็กเพื่อจะต่อขึ้น ใส่เหล็กที่จะมุงหลังคานะครับ เหลืออีกฝั่งนั้นนะครับที่ยังไม่ได้ใส่ครับฝั่งนี้อ่าเรียบร้อยแล้วครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้เสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้นะครับ เหลืออีกฝั่งทางทิศตะวันออกยังไม่เสร็จนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะครับที่ท่านได้ร่วม เติมคะแนนนะครับได้ร่วมเติมคะแนนได้ร่วมสมทบทุนสร้างบ้านเข้ามาในครั้งนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นบ้านไม่ใช่ไม่ว่าจะเป็นบ้านพังกำเมินบ้านขันเงินบ้านภูผาบ้านพี่ดาวบ้านคุณเงินนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณคุณพี่คุณแม่ทุกท่านทุกคนนะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ท่านได้ มีส่วนร่วมท่านที่ท่านมีส่วนร่วมได้ทอดและท่านได้เมตตานะครับร่วมสร้างบ้านให้กับ พังคำหมื่นแล้วก็น้องบัวตองนะครับผมต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับวันนี้น้องช้างนะครับพายมงคลน้อยนะครับก็ได้ ลองชุดนะครับลองชุดเพื่อจะไปร่วมงานวันที่ยี่สิบสี่นะครับ ไปร่วมงานในวันที่ยี่สิบสี่นะครับ เพราะว่าเราจะ พาน้องช้างไปร่วม ทอดกฐินนะครับที่เราได้ไลฟ์สด ผลไม้เพื่อ ทอดกฐินในวันที่ยี่สิบสี่เพื่อจะ ร่วมด้วยช่วยกันซื้อที่ดินถวายวัดนะครับ กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนที่ได้ร่วมทำบุญกันเข้ามาในวันพุธนะครับในวันพุธที่ผ่านมานะครับหรือว่าวันพุธ มันมี มีสองพุธนะครับพุธอาทิตย์ที่แล้วแล้วก็อาทิตย์อาทิตย์นี้ครับผมเราก็ได้ไลฟ์สอง สองวันพุธเพื่อจะนำคะแนนไปถวายวัดเพื่อให้ทางวัดได้ซื้อที่ดินนะครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านทุกคนโมทนาบุญกับทุกท่านทุกคนด้วยครับวันที่ยี่สิบสี่นะครับ วันที่ยี่สิบสี่เราก็จะพาน้องช้างเราไปร่วมทำบุญนะครับ หลายเชือกเลยนะครับรวมทั้งบัวตองข้าวเมือนด้วยนะครับ นี่มีพายจมงคลนะครับ พายมงคลน้อยนะครับ มาร่วม รดน้ำมนต์บ้านนะครับ เป็นสิริมงคล ให้กับบ้านพังคำเมืองของเรา นี่ครับเมื่อเมื่อวานทำงานได้ เกือบจะเสร็จเลยนะครับ ได้ฝั่งนี้เรียบร้อยหมดเลยนะครับ เหลืออีกฝั่งนี้ครับ ก็มีญาติพี่น้องนะครับ มาร่วม ช่วยยกเหล็กช่วยอะไรเยอะเลยนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านเราเป็นหมู่บ้านที่ สามัคคีครับ มาช่วยด้วยใจไม่ได้มีค่าแรง ไม่มีค่าเสียหายแต่อย่างใดนะครับ ก็มีแค่เลี้ยงข้าวเลี้ยงอาหารกันเล็กๆน้อยๆตาม ปกตินะครับ ตามน้ำใจของเรานะครับ มงคล นิ่งมากๆเลยครับ สวัสดีครับน้อยสวัสดีครับเป็นไหม โชว์อะไรได้ไหมเต้นได้ไหมนี่ เอาเต้นมึง เต้นโชว์หน่อยเอาเอายก เอายกโชว์หน่อยเร็ว โอ้ action สวยอีก อายก นูโชว์ เออเยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเลย สวัสดีครับน้อยรอๆไปครับเป็นไหม เสียงดังเสียง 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 โอ้ สุดยอดเลย <laughs> วันนี้ก็ ขอบพระคุณนะครับน้องมงคลน้อยที่ได้มา เหยียบที่เหยียบทางนะครับมาเหยียบที่เหยียบทางมาร่วมรดน้ำมนต์ เป็นสิริมงคลให้แก่บ้านพังคำหมื่นในวันนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณทุกท่านขอบพระคุณทุกๆคนอีกนะครั้งนะครับที่ท่านได้มีส่วนร่วมนะครับในการร่วมเติมคะแนนสร้างบ้านให้กับพังคำหมื่นเสมอมาครับเย็นนี้ก็เจอกันอีกเช่นเคยครับผม สิบหกนาฬิกาถึง สิบหก สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็พบกันได้ในสดผลไม้เพื่อสร้างบ้านนะครับผมก็ เรียนเชิญทุกท่านทุกคนได้นะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ